ไปช้า แต่ดีกว่าไปแบบไม่สวยนะคะทุกคน กูเหมือนโดนคนกระชากหัวที่จะเตรียมตบอยู่อะ อิ่มอร่อยของแท้ ดูดิ
แกเหมือนไอ้เนี่ยฮิปโปในมาดากัสการ์
คืออ้าว
เอาอย่างนี้
เอ้
นี่ของจริง
ย ร้านนี้เคยได้มิชลินนะคะ
ไม่เคยได้ค่ะอีดอก
ไม่
ตอแหลไม่เจ้า
โอ้ my god
อ่ะเร็ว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 
เอาละค่ะทุกคนไม่ทันแล้ว ประเด็นคือตื่นสายแล้วลืมแต่งหน้าค่ะทุกคนแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมาร์กหน้าก่อนไปเจอเพื่อนนะคะเดี๋ยวอุ ไปช้า แต่ดีกว่าไปแบบไม่สวยนะคะทุกคนเชื่อลูกแหวง พ่อขอบคุณนะคะ ว้ายพ่อบอกขอให้แฟนได้แน่งานนี้เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตอกซอยข้าวสารแล้วเย้แต่ตอนนี้เราหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนเราอยู่ไหนก่อนอ้าวเจอแล้วเจอแล้วดีไหมไทยวันนี้ทำไมแก เป็นอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ใครครับ
แบงค์ไง
ไม่รู้จัก
พี่อุ๋ยแบงค์ไงแบงค์เอง
ไอ้แบงค์มึงเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะอ้าวกูก็แต่งสวยมาก่อนไงกลัวพวกมึง
ไม่ นัดมาเจอเฉยๆมึงเพิ่งตื่นไหมเนี่ย
อะไรนะใช่กูตื่นไม่ทัน
มึงเพิ่งตื่นเหรอ
ก็มึงนัดเช้าว่าอุติอุติ เป็นไงคะทุกคน สวยหน้าใสพร้อมเที่ยวแล้วสุดๆและก็วันนี้เรามาเจอเพื่อนๆกันแล้วค่ะวันนี้รายงานตัวสมาชิกนะคะน้องแบงค์ค่ะ
น้องเฟรมค่ะ
น้องเฟรม
น้องเฟรมไง
น้องเฟรม
ไอ้แบงค์มึงยืนที่อื่นเลยไหมมันร้อน
เอามานะ
มันร้อน
มึงบอกเลยว่าที่เนี่ยมึงต้องทนร้อนหน่อยเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบเราสามารถเที่ยวได้ทั้งกลางวันและกลางคืนปกติเวลามาถนนข้าวสารทุกคนคิดแต่ตอนกลางคืนใช่ไหมว่ามา
ใช่
ใช่
ดงมา drink มาแดงกันมึงแต่กลางวันก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ คือเอางี้พี่อุ๋ยคือปกติหนูเที่ยวข้าวสารตอนกลางคืนแต่เดี๋ยวจะพามาดูว่ากลางวันที่ข้าวสารมันเด็ดแค่ไหนค่ะ
แล้วพี่ไม่เคยมาเลยอ่ะ
เอาไม่เคยมาใช่ไหมเดี๋ยวพาไปทะลวงซอยนี้ให้สุดเลยว่าสุดซอยข้าวสารตอนนี้ว่ามันเลิศ
ใช่
ยังไงคุณแม่คุณพี่สวัสดีค่ะ มีอะไร recommend บ้างคะคุณน้าหนูอยากได้แบบสดชื่นสดชื่น fresh fresh mango with yogurt. Oh, do you have yogurt เหรอคะ Say no all on milk mango with milk one cup เฮ้ยแต่มันน่ากินจริงๆนะคือตรงเนี้ยไม่ใช่ของปลอมนะคะคุณแม่ของจริงนะคะสดๆสวยๆเลย You say bye bye hello I am celebrity in Thailand. Oh yeah yeah.
Nice to meet you. Okay, my friend, her name is Antonia Porsild. <laughs> Do you know Antonia Porsild? Oh, first runner-up Miss Universe. Yeah, Antonia Porsild from Thailand. First runner-up Miss Universe.
มึงชิมก่อนได้ไหมกูอยากรู้
เอามาแล้วเหรอ
เฮ้ยร้อน
อ้าวคุณแม่ คุณแม่ให้หลอด I have a หลอด Thank you. อืม
เขาปั่นละเอียดมาก
ไม่มัน ปั่นละเอียดมากอะ Oh my god ทุกคนต้องมากิน คือมันเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนมึงเอามะม่วงมาหนึ่งลูก แล้วเอาหลอดเจาะ แล้วดูดเลย เรื่องจริงนะคะ คุณพี่ What's your name? ลีลา ว้าว คุณพี่ลีลานะคะ What name of store อ่ะ ไม่มีชื่อเหรอคะ อ่ะ เดี๋ยวตั้งให้ This store in Thai you is ลีลาเด็ด ลีลาเด็ด is the best name. Thank you so much. อ้าว thank you ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย <laughs> แต่ทุกคนอย่าลืมมากินนะ กับร้านลีลาเด็ดที่หนูตั้งให้ เข้ามาต้นซอยจะอยู่ไม่ลึกเลยซ้ายมือนะคะ ทุกคนอร่อยมากๆอ่ะ เอางี้แกหิวกันยัง ไปกินร้านไหนดีอ่ะ อยากรู้ว่าเด็ดเด็ดในซอยสุดซอยข้าวสารกินร้านไหน เพราะว่าวันเนี้ยฉันสารภาพว่ากลางวันอ่ะ ฉันก็ไม่เคยมากินไง แต่ฉันอ่ะรู้ร้านเด็ดกลางคืน <laughs> ฉันมาเที่ยวแต่กับแกกลางคืน เดี๋ยวกลางวันเราไปลุยกัน พ่อ ตรงนี้มันมีร้านแบบร้านอะไรอร่อยอร่อยปะร้านส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
เดินตรงไปเลย
เดินตรงไปตรงนี้เหรอ
เดินตรงไปเลย
ตรงไปเลยนะ
พี่คนนี้ก็รู้
อะไรนะพ่อ ขออนุญาตนะคะ คือเลิศเลยเหรอพ่อ
ครับ
อร่อยอย่างนี้ไหม
ครับผม
ว้าย
จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังด้วย
อุ้ยทำไมอ่ะอุ้ย นี่เวลาเที่ยงนี่แค่จะหมดหรือยังเหรอ
ครับ
แสดงว่าเขาคนขายเลิศเหรอ
ครับ
โอ้ยคนแน่นใช่ไหม
ก็พวกแก๊ปอะไรก็เต็มไปหมดนะครับ
อุ้ยดูเลิศน่าสนใจ
ก็ลองไปดูไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าด้วย
โอ้ยแรงมากตอนนี้ต้องลุ้นว่าได้กินหรือเปล่านะทุกคนงั้นเดี๋ยวต้องรีบไปพ่อขอบคุณนะคะอุ้ยเลิศเลย
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นคนมันเยอะแล้วก็มันจะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะตรงนั้นอ่ะ
อ๋อมีร้านอาหารเยอะแยะเลย
มีทั้งข้าวขาหมูแล้วก็
ว้าย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำอย่างนี้
ว้าย เด็ดๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เด็ดๆทั้งนั้นเลยตรงนั้น
แล้วมันจะเด็ดเท่าพ่อค้าขายน้ำเหรอ
เอาอย่างนี้
เอ้
นี่ของจริง
ย
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
ก่อนที่เดี๋ยวจะ แวบไปทำผมเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปอวดพี่ป๊อปวันจันทร์แต่เนี่ยมึงหิวข้าวก็เดี๋ยวพาย้อนกลับมาทางนี้ก่อน
อยู่ข้าว
ค่ะเดี๋ยวได้กิน กินตีนกูก่อนไหม เอางี้นะมาถูกทางยัง
ถูกแล้วเดินตรงไป
<laughs> มาแล้วจ้า ซอยนี้นี่แหละสำหรับการกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนี่ล่ะอีเฟมกูพามึงมาถึงแล้ว แม่จ๋ายังมีปลาอยู่ไหมอ่ะ ว้าย พ่อตามอะไรเด็ดอ่ะ
ตอนนี้ก็มีแต่ส้มตำปูปลาร้าตำไทยตำปู
เอาเด็ดเหมือนพ่อค้าเลย
เหมือนพ่อค้าก็ต้องปูปลาร้า
เอาปูปลาร้าแซ่บๆปลาทอดหนึ่ง
มีลาบน้ำตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลาบหนึ่ง
โอเค
น้ำตกหนึ่ง
โอเค
พ่อจะเบรกกันตอนไหนเนี่ย
ก็เบรกแล้วล่ะน่าจะกินได้หมด
พอแล้วเนาะแล้วก็เอาข้าวเหนียว3พ่อ มึงน่ากินมากแบบจะตายแล้วอะอยากกินแล้วอะ เอางี้นะไอ้เฟย์ กูสั่งทุกเมนู
จริงเหรอ เงินกองเท่าไหร่นะ
เอางี้นะไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปเบิกพี่ป๊อป
A few moments later.
คุณแม่นี่อะไรคะ ตำปูปลาร้า รสชาตินัวมากแล้วนี้อะไรแม่น้ำตก อันนี้น้ำตกหมู อันนี้ส้มตำปูปลาร้ามาแล้วจ้า ว้าว ก็บอกแล้วว่าฉันสั่งทุกอย่างค่ะ ทุกคนอันนี้ลาบหมู แล้วพี่อุ๋ยชอบแน่ดูหนังดิ
ใช่
ดูหนังหมูดิ คุณแม่ อร่อยพี่แม่ ยายนี่ทำถึงมาก ไม่น่าเกิดมาเป็นแค่ลาบหมูอร่อยชิบหาย หอมปลาร้า หอมปลาร้ามาก่อนเลยหนึ่ง เดินและนี่คือ ไก่ค่ะทุกคน
อ๋อนี่ไก่ยังไม่ใช่
อันนี้ไก่ยังไม่ใช่ปลาดูกระเทียมดิ จบกลับอะ
เอาไก่ไว้มึงไปไหนก็ไป
ทุกคนลอง แล้วนี่ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขา เป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าผสมมะขามแล้วเหมือนแจ่ว
ไอ้แบงค์ลองชิมไก่ดิ
อร่อยมาก
ปลามาแล้ว
ปลามาแล้วเหรอ
แบงค์เอาแบงค์
เอาอะไรเป็นร้อนอ่ะ
เอาเร็วๆคำเดียว
มันร้อน เอา อร่อยมาก แม่คือที่สุดแม่จ๋าแม่เอาจริงๆนะ กระเทียมหรือน่องกบ มันใหญ่มาก
อันนี้มันกระเทียมกระเทียมจีน
กระเทียมจีนใช่ไหมแม่
มันจะมีเนื้อใช่ไหม
มีเนื้อ
มันจะต้องโดนเนื้อกระเทียม
แม่แล้วแม่
อันเล็กๆกระเทียมไทยป้าต้องการ
อ๋อผสมกัน
แม่พาเอาผสมกันเหรอมีทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนแล้วมีกระเทียมฝรั่งปลา
ฝรั่งเราต้องไปหาเอง
นั่นละนั่นละ
นะเนี่ย
มาแล้ว
ว้ายทุกคนมีปลาทอด ได้ครับขอบคุณครับทุกคนปลาทอดมาถึงแล้ว แต่ดูนี่คือเมนูที่เราดันด้นมาจากรามคำแหงค่ะกับปลาทอดจะบ้า จะเคซี่อ่ะ ปลาโคตรอร่อยทุกคน จะบ้า มันไม่เหมือนปลาที่เราทอดที่บ้านนะบอกไม่ถูก เพราะว่าเวลาไม่ทอดที่บ้านมันจะแข็งๆนะแต่เนี้ยเขายังทอดแล้วมันยังมีความนุ่มอยู่จุย โอ้ ยังไงก็ต้องมานะคะกับส้มตำพี่ใจบอกเลยว่าร้านนี้สุดซอยครับผม อิ่มอร่อยของแท้ ดูดิ
แกเหมือนไอ้เนี่ยฮิปโปในมาดากัสการ์
คืออ้าวแรงเกินนะคะเดี๋ยวพาไปลุยต่อในซอยข้าวสารว่ามันเด็ดมันแซ่บยังไงเพราะตอนนี้อาหารเราเรียบร้อยแล้วต่อไปต้องเป็นส่วนของผู้ชายแล้วแหละ บอกเลยว่าต่อจากสุขุมวิท11นะคะเรามาแก้มือผู้ชายที่นี่ บอกเลยว่าจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง โอ้โหดูค่ะทุกคน นี่แหละต่อข้าวสารตอนกลางวัน คุณพี่สวัสดีค่ะ ผักอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย50 บาทคุณแม่ผมหนูถักได้ปะ ว้ายจริงเหรอคุณแม่แนะนำหน่อยว่าหนูควรจะสีไหนดีอ่ะแต่หนูอยากให้มันแปลก
สีนี้ก็ได้ล้วนๆก็ได้
อ๋อล้วนๆก็ได้เหรอ
จะเด่นกว่า แล้วเป็นผู้ชายด้วยแล้วเป็นผู้ชายด้วยแล้วก็อีกอย่าง
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
เอาละคุณแม่เราจะมาโมดิฟายกันนะคะคุณแม่ดูรู้ไหมว่าหนูเป็นผู้หญิง ดูออกไหมคะ อุ้ยสวยเลยคนอะไรสวยมากมันเอายังคุณแม่ถึงกี่โมงอะ
ยัง
เที่ยงคืน
ฮะถึงเที่ยงคืนเลยเหรอแล้วเอาจริงนะไอ้เฟรมตอนเนี้ยกูเหมือนโดนคนกระชากหัวที่จะเตรียมตบอยู่อะ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเนาะ
นี่เขาทำเร็วมาก
สุดๆ
จะเสร็จแล้วเนี่ย
แต่สนุกเนาะอ้าวคุณแม่ไปไหนคะอ๋อรับโทรศัพท์อ๋อนึกว่าเสร็จแล้ว อ๋ออุ้ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ
A few moments later.
ว้าย Hello hi I'm Jessica. Hi I'm Kylie. ไอ้เฟยมึงแอบขำมากไอ้สัส
ไม่ได้ขำ
มึงแอบว่า
มันดี
อ่ะถ้าดีมึงทำด้วยอ้าวถ้าดีจริงทำด้วยกัน
ผมมันยากมันนั้นยาก
คุณแม่ว่าสีอะไรนะเอาหนึ่งเส้นคุณแม่มึงไปนั่งพี่อุ๋ยมันทำดีมันได้เนาะพี่อุ๋ยเนาะ
ทำเลย
เดี๋ยวเรามารอดูอีเฟมนะคะแม่เอายาวๆแม่เอายาวๆ
มาแล้ว ยาวมันจะตัดยาก
อย่างนั้นแหละแม่ เฮ้ยรอ
เป็นไง
นี่ไง
ของกูอยู่ไหนวะ
สรุปเราหาที่ฉี่ไม่ได้จริงๆเลยกลับมาฉี่ที่วัดชนะสงครามซึ่งบอกว่าวัดสวยมากเนาะพี่อุ๋ยวัดใหญ่มากอ่ะ กูเหมือนมันนิงมังกรเลย พอได้เห็นรูปเนี้ยฉันเพิ่งรู้ว่าฉันแต่งตัวน่าเกลียด
เห็นไอ้แบงค์ปะ
ไม่เห็นเลย
อยู่ไหนวะ
เมียว
เสียงอะไรวะ
เมียว
เห็นไอ้แบงค์ปะ
มึงเห็นกูด้วยเหรอกูสันเนียนเอ้ย
เอ้า อยู่นี่เหรอ เฮ้ยแต่ชุดมันเข้ากับกำแพงวัดอยู่นะ
แอปเธอ เขาบอกว่าเวลาเดินผ่านพระเราห้ามสูงกว่าพระ ไม่เวลาเดินผ่านพระเราห้ามสูงกว่าพระค่ะอันนี้รถตู้ของพระเหรอ ของท่านเหรอใช่เหรอ เราต้องห้ามสูงกว่าพระ รถตู้ท่านโอเค สบายใจแล้วพอเราเดินมาเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกคนจากตรงถนนข้าวสารนะแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวออกขวาไปนิดนึงนะคะก็จะเจอกับตลาดบางลำพูตลาดโบราณที่ของเยอะมากๆอุ้ยแล้วจริงนะสิ่งที่พลาดไม่ได้สักใบไหมคุณแม่คุณน้า ใบไหน12 ล้านเลือกมาเลย
อ้าวเลือกไปดิ
อ้าวเลือกเลยเหรออ้าวแม่เอาจริง
เลือกเองไปเลยลูก
เดี๋ยว ถ้ามีรางวัลที่หนึ่งนะนัดเจอที่นี่นะเดี๋ยวไปเลยคนละแสน ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะนี่แหละคนไทยไปไหนก็ขอให้มีติดไว้สักใบสองใบ มันได้สบายใจนี่เราอยู่ตลาดบางลำพูค่ะทุกคน คุณพี่หวัดดีจ้า อะไรเลิศๆคุณพี่จัดมาให้สักแก้วสิเอางี้ฝรั่งแถวนี้เขาฮิตกินอะไรคุณพี่เมาหน่อย
มะม่วง
วายมะม่วงเหรอมะม่วงปั่นงี้เหรอ
ใช่ ใช่
โอเคจัดมาหนึ่งพี่สาวคนสวยแล้วอยากรู้ว่าแบบ ตกเย็นๆถนนข้าวสารเขากินอะไรกันอะโซนเนี้ย อุ้ย
เออใช่เจ๊
ร้านอะไรนะเจ๊กบเหรออุ้ยแถวนี้มีร้านเจ๊กบเหรอ
ใช่เจ๊กบอยู่ซอยถัดไป
จริงเหรอเพิ่งรู้ว่าร้านเจ๊กบอยู่ซอยแถวนี้ ร้านเจ๊กบที่เขาอะไรนะชอบสิ่งดังๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาชอบด่าผัวด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เขาอยู่ซอยถัดไป
อย่างนี้หนูต้องไปแล้วแหละไปลองให้รู้ว่าสมคำล่ำลือไหม แก และนี่ค่ะเริ่มเย็นแล้วอยู่กันยันเย็นที่ตรอกข้าวสารนะคะตอนนี้เรามาอยู่ด้านหลังที่ตรงมาแล้วจะอยู่ที่ตลาดบางลำพูซึ่งตอนนี้ตลาดกำลังคึกคักมากเดี๋ยวเราไปกินเมนคอร์สที่บอกเลยว่าร้านเนี้ยไม่รู้จะรับมือไหวไหม ก็จะถึงแล้วโอ้โหได้ยินเสียงมาแล้ว กูอยู่ตรงนี้ไกลกับเขาอะประมาณ200 เมตรคือได้ยินเสียงเขาแล้วอะ อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะแม่ค้าเอ้ย
ไปให้พวกที่จ๋าสันดานชั่ว นิสัยไม่ดีไม่ต้องมาอิจฉากูกูเป็นกะหรี่แล้วพวกมึงอย่าอิจฉากูนักเลยอย่าใจร้ายกูนักเลยดอก
นิสัยไม่ดีอะไร ยังไม่ทันได้ใจร้ายเลยคุณนาแล้วข้างหลังนั่นใช่แล้วจะไม่สึกก่อนเหลือเกิน
ไหนไม่นะคะอันนี้คือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
คุณแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค้าขายร่ำรวยค่ะเรียกเงินเรียกทองเรียกผู้ชายเรียก
นั่นไง เลิศเลิศเลิศ
ค่ะ เรียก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 
แรกๆเขามีอันสองอันนะเปิดมานานนี่ไม่ได้มีหลายแท่งเหลือเกินนะคุณนะ
ไม่ค่ะ ไม่เดี๋ยวติดตามดอก เรียกกูคุณยาย
เอาคุณยาย
เรียกคุณน้ากูโกรธถ้าเรียกคุณยายกูไม่โกรธเพราะความสวยของกูมันเป็นแบบตำนาน
ถ้าหน้าเรายังสวยยังสาว แม่เราไม่ได้มาเจอนานแม่พังผืดขึ้นเยอะเนาะ
ใช่พังผืดขึ้นเยอะ
เออคุณแม่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะจริงเหรอพังผืดเหรอกูไม่ใช่ปลา
ร้านนี้เคยได้มิชลินนะคะ
ไม่เคยได้ค่ะอีดอก
ไม่
ตอแหลไม่ใช่กูนะดอก
โอเคป่ะแล้วก็ไปกันก่อนแล้วก็ไปสั่งอาหารนะคะทุกคน
อ่ะ โอเค
อีดอกพี่ปอมไม่ให้ออกแล้วอันนี้ คือบอกแล้วแม่ค้าคือ แซ่บรุนแรงเกิน ได้อะไรอร่อยอะไรเลิศ อะไรนะครับ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟยังแซ่บเลยอ่ะเตรียมแล้วจ้ะนี่เมนูเด็ดเขาคือต้มยำมันกุ้งผัดหอยลาย ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ พอกินแล้วค่ะทุกคน มาแล้วนี่ละ
โอ้
โอ้ยแกต้มยำ เครื่องข้นคักขึ้นมาเลยอ่ะ
เอาเลยแบงค์
ดูดิ ไม่เราอยากให้ดูน้ำ น้ำนี่เราไม่ได้สั่งน้ำข้นนะแต่มันข้นเพราะอะไรคะ
มันกุ้งเหรอ
มันกุ้งค่ะคือมันกุ้งชีมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
ร้อน
ร้อนแต่อร่อย เดี๋ยวอันนี้เทใส่แก้วแล้วยกดื่ม คือมันอร่อย
อืม
อร่อยที่มีมันกุ้งคือมันข้นข้นทุกครั้งที่ดูดอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะแล้วความไม่ห่วงเครื่องของเขาเก็ตปะแก
เฮ้ยเขามียอดมะพร้าวด้วยปะ
มันกุ้ง ใช
เออใช่ใช่
่ ยอดมะพร้าวค่ะคุณน้า อร่อย
พอกินกับยอดมะพร้าวอ่ะ
จริงๆโมนะคะเป็นอันนี้หน่อไม้
หน่อไม้ขาว
หน่อไม้ย้อมสีหน่อไม้ย้อมสี แล้วจริงนะตั้งแต่มาแม่ยังไม่หยุดเลยแม่ตืดอยู่อย่างนั้น มาแล้วคุณนา
แล้ว โอ้
ปลาหมึกผัดแกงกะหรี่กับผัดหอยลายน่าอีทมาก อันนี้ต้องกิน อร่อย
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่
อร่อย แล้วสะอาดมากไม่มีทรายไม่มีอะไรเลย อันนี้ฉันว่าถ้าโคตรอีกนิดจะเลิศ นี่ค่ะทุกคน หอยเต้นระบำได้อร่อยอ่ะมากินกัน
A few moments later.
580แกแล้วหมึกจานเท่าบึ้งอ่ะ ต้องมากินนะทุกคนคุ้มมาก580แล้วหมึกเมื่อกี้จานบะเอกอะกินไม่หมดต้องกลับไปกิน อร่อยจนจะบ้า อร่อยจนอยากจะ crazy
ไม่ค่ะผงชูรสนะคะ
ยืนหนึ่งเหรอ
ค่ะ
แต่อร่อยนะแม่เปิดวันไหนบอกทุกคนหน่อยสิเปิดวันไหนบ้าง
ได้สิ ทุกคนเจอกับกบนะอังคารถึงเสาร์5 วัน1 ทุ่มถึงตี 1หยุดอาทิตย์กับจันทร์นอกนั้นถ้าเกิดวันไหนจะเปิดวันจะยังไงเราจะบอกไว้ล่วงหน้า
จะบอกและนี่กระจันไปไหนหยุดไปไหน
อ้าว
คนมันหิวอ่ะ
เหรอจริงนะ อย่าไปบอกใครนะ
ไปไหน
อ้าวกูก็มีความรักเหมือนชาวบ้านเขามั่งนะ
อยู่กับแฟนเดทกับแฟน
นะไม่ใช่ยาก็แล้วกัน
ก็ อ้าวพ่อ ไม่ใช่พ่ออีกเหรอขอบคุณนะคะแม่อร่อยมาก
ไม่ใช่ โชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆ
ถูกขอบคุณค่ะแม่เมื่อกี้โอนจ่ายแล้วนะแต่ไซส์สลิปปลอมสลิปเมื่อวานวันก่อนที่มากินอ่ะเอาสลิปนั่นแหละ
ไปได้ยังจะไปไหนไกลเดี๋ยวระเบิดขวดเปี้ยงแม่งเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณค่ะแม่ กว่าจะหนีแม่มาได้อ่ะแล้วต้องบอกว่าแม่แกอ่ะยายเจ๊กบเนี่ย entertain อย่างนี้ทุกคนทุกโต๊ะ
แต่อยากซื้อแบบอยากแก้ไอ้เขาใช้เสียงเยอะมาก
เอาอย่างนี้เมื่อกี้เรานั่งรอกินอ่ะคืออย่างนี้ทุกโต๊ะใคร love energy หรือใครเงาๆนะมาร้านเจ๊กบสักหนึ่ง
คือตอนนั่งกินก็คือเสียงเนี่ยตลอด
ตื่น ใช่เสียงอย่างเงี้ยตลอดเวลาแกมีเรื่องปัญหาเรื่องเส้นเสียงบ้างไหมวะมึง
นั่นดิ
อ่ะอิ่มกันหรือยังทุกคน
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหมยังไม่ให้กลับค่ะเดี๋ยวพาไป drink drunk drunk and dance ต่อกันที่ต่อข้าวสารจ้า ไปเลย มาจ้ากลับมาลุยต่อที่ถนนตรอกข้าวสารในยามกลางคืนบอกเลยว่า คนแน่นมากว้ายคุณน้าอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะคุณน้าสไปเดอร์แมนอะไรอร่อยสุด ว้ายน่ากลัวมาก อุ้ยดูดิทุกคนว้ายทุกคน คุณน้า พี่อุ๋ยแล้วพี่อุ๋ยจะกินเหรอ แรงมาก
กินปลายแล้วป่ะกินแค่ตอนเนี้ย
อุ้ยเร็วพี่อุ๋ยลองให้ดูหน่อย
เร็ว
เอาจริงเอาจริงนะตอนนี้แบงค์สารภาพไม่กล้ากินพี่อุ๋ยอยากกินส่วนไหน
กินตรงนี้
ลอง
อ๋อ
เป็นไง
แข็งอ่ะ มันเหมือนแบบทอดๆเฉยๆอ่ะ
จริงเหรออุ้ยเฟรมลองไอ้เฟรมลองไม่เอาไม่อีกนิดนึง
ไม่ตาย
นิดเดียวนิดเดียวเอางี้มึงวัดใจกับกูปะคนละข้าง
มาดิ
1 2 3ไป มันหนุ่ยมัน
ตอนนี้ ในหัวกูคือแม่งกำลังเดินมา
เคยกินปูปะแล้วเปลือกมันเข้าไปด้วยอ่ะในเนื้อมันเป็นอย่างนั้นเว้ย
แต่มันอยู่นะเหมือนกินแมลงทอดอ่ะ
แต่สำหรับหนูอ่ะเหมือนเรากินเนื้อที่แห้งมากๆเนื้อที่แห้งเรากินจนกรอบอ่ะรสชาตินั้น I don't can do you can do it.
No, you can do it. เอาเร็ว
อ่ะเร็ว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 
Me?
I believe in you.
Oh my god.
You have the power. You have the strength. By you.
3 2 1 arm.
อร่อย How อันนี้ Delicious. Oh my god.
แบงค์เอาไปแบงค์
It's so so but delicious because I eat with you. Goodbye. Goodbye. Bye bye. Thank you.
แกเลิศ
เดทของฉันที่ข้าวสารคือการกินมองป่องกับผู้ชาย
Make me sweat, make me harder.
สุดจริงนะทุกคนบอกเลยว่านี่ขนาดเรายังไม่ได้แวะนั่งร้านไหนนะคะแล้วแม่ก็บอกอย่างนี้ว่าอาหารเขาเยอะมากเดี๋ยวแพนให้ดู
แล้วคน friendly นะ
ใช่คนที่นี่ friendly แล้วร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลยอ่ะใช่น้ำลำไยน่ากินมาก น่า eat so น่า eat สุดๆอ่ะฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะนี่ล่ะนี่ล่ะแก้วเท่าไหร่จ๊ะ30ราคาไม่ปล้นนะคะงั้นเอา2แก้วเลยค่ะ น่า eat มากเลยอ่ะ กินนะลองชิมนะ นี่คือน้ำลำไยที่ใฝ่ฝัน ไม่มันได้กลิ่นเหมือนแบบเป็นน้ำลำไยสดๆเลยจริงๆอ่ะ โอ้ my god คุณนา
ไอ้แบงค์เราอิ่มแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
เราอิ่มแล้วใช่ไหม
เราอะอิ่มแล้วแต่เหมือนพี่อุ๋ยบอกหิวป้าเมื่อกี้ร้านเจ๊กบแกไม่ค่อยได้กินน่ะ
เอาพี่วุ้ยหิวเหรอ
คุณแม่เรามาแล้วเท่าไหร่10 บาทปะ
เออ take photo 10 บาท
โอเค take photo 10 บาท บอกเลยว่าใครที่อยากสนุกสนานนะแล้วที่นี่มีทุกวันต่อข้าวสารมาเที่ยวได้ทุกวันฝากทุกคนไว้นะคะกับอ้อมอกอ้อมใจบอกเลยว่าวันนี้สุดซอยครับผม
คือมึงจะพากูนั่งตุกๆกลับรามคำแหงเหรอ
ตุกตุกกับออฟฟิศเท่านั้นค่ะเพราะว่าดึกแล้ว เราไม่มี plan ว่าจะกลับยังไงเลยกลับตุกตุกแล้วกัน